สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา random คลิปกันต่ออีกสัก สองสาม คลิปแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าคลิปปกติกันนะจ๊ะ มากันที่คอนเทนต์ที่ว่า หัวใจของเขายังมีเราอยู่ไหมนะจ๊ะอ่ะเป็นคำถามที่ส่งเข้าประกวดเข้ามานะจ๊ะ random คือการสุ่มคือการสุ่ม ทีนี้ถ้าสุ่มแล้วพลังงานอาจารย์จะอ่านพลังงานก่อน ถ้าพลังงานคุณตรงไปต่อ แต่พลังงานไม่ตรงก็มูฟไปดูคลิปอื่น โอเคไหมจ๊ะอ่ะ มาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณที่ผ่านมาเจอเจออะไรกันมาบ้าง มันเป็นความรักแบบไหนกัน อธิษฐานจิตมาว่าคลิปนี้เป็นของคุณหรือเปล่า เดี๋ยวอาจารย์ปิดเสียงก่อนนะ เดี๋ยวอาจารย์ลืมอีก คุณเจอความรักแบบไหนมา ช่วงนี้อยู่กับครอบครัวไหม มีความสุขกับครอบครัว การวางแผน การเที่ยว การทานอาหารร่วมกัน ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว มีความสุขทีเดียว สิบถ้วยเลยนะ สิบถ้วยเลย ช่วงนี้ดูมีความสุขดี ชีวิตไปเรื่อยๆค่ะ การงาน การเงินไปเรื่อยๆ อย่างมั่นคง ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป มาค่อยๆย่องไป ย่องไป ย่องไป หมายถึงการเงินหรือการงานที่มันอาจจะตอนนี้สภาพของการเงินการงานไม่ได้หวือหวา แต่ไปเรื่อยๆ อย่างมั่นคง นะจ๊ะ Queen of Swords Queen ถือดาบ เป็นคนที่อาจจะโดนมาเยอะ เจ็บมาแยะกับอะไรต่างๆมากมาย แต่คุณจะมีแรงที่จะต่อสู้ เป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนที่อาจจะพูดจาผุงผาง พูดจาตรงไปตรงมา ชอบ ชอบดูเป็นคนเข้มแข็ง ดูเป็นคนเชื่อมั่น ดูเป็นคนคิด อ่า มีเรื่องอะไรก็จะคิดจะตัดสินใจใช้เหตุและผลในการตัดสินใจในชีวิตนะจ๊ะ อืม ช่วงนี้ก็มีปัญหาบ้างเหมือนกันในการทำงาน อาจจะมีปัญหา มีอุปสรรคที่เข้ามา แต่คุณจะไม่ย่อท้อ คุณไม่เคยกลัวอะไร คุณจะไปของคุณเรื่อยๆ ชีวิตไม่ได้มาด้วยกลีบกุหลาบ อดทน ไปเรื่อยๆกับชีวิตนะคะ ที่ผ่านมาโหความรักแทบจะไม่มีแล้วเนี่ย <laughs> เปิดความรักมาเหมือนกับ เหมือนกับชีวิตของคุณตอนนี้ก็พร้อมอยู่ พร้อมอยู่ เราก็ไม่ได้อยากจะมองในเรื่องของความรักอีกแล้ว อาจจะเข็ดกับความรักที่ไม่ได้ที่มีรักแล้ว มันเคยเจ็บ คุณอาจจะเคยเจ็บ เคยบาดเจ็บกับสิ่งนี้มาก่อน ซึ่งการบาดเจ็บเนี้ยมันมาทำให้คุณรู้สึกได้ถึง ถึงการเอามาเป็นบทเรียนสอนใจสิบดาบทีเดียว อดีตที่ผ่านมาก็เจ็บปวดนะเจ็บปวดกับความรัก เคยเลิกลาเคยจบกันมากับใครสักคนหนึ่งซึ่งอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยเป็นธรรมนักเลยคิดจะตัดจบหลุดออกมาจากเวรกรรมแล้วไหม บางทีคุณอาจจะไปผูกจิตผูกใจผูกอารมณ์ผูกความรู้สึกกับใครเขาเมื่อในอดีตแต่ณตอนนี้คุณรู้สึกถึงอารมณ์ที่มันได้หลุดพ้น judgment คือการปลดปล่อยได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการที่มัน มันทำให้เราทุกข์อะแต่มันยังคงมีรอยร่องรอยหลงเหลืออยู่บ้างยังเจ็บอยู่บ้างยังทุกข์อยู่บ้างแต่มันน้อยแล้วคุณพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าคุณพร้อมที่จะเดินไปเพียงลำพัง ความรักที่ผ่านมาอาจจะเป็นการเบรกพักหยุดนิ่งไม่พูดไม่จาไม่ติดต่อสื่อสาร คือพร้อมที่จะอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวได้ดูที่ไม่ต้องมีใครได้ถ้าเกิดความรักที่เข้ามาแล้วทำให้คุณต้องเจ็บปวด ทำให้คุณต้องเป็นทุกข์นั้น มองแล้วก็ไม่น่าจะอยากได้อีกแล้วเนาะ เคยเจ็บมาก่อนเคยทุกข์มาก่อนคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเขาอาจจะมีคนในความสัมพันธ์หลายๆคนอาจจะไปเจอรักซ้อนเขาอาจจะนอกใจเขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์ เขาอาจจะทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจอยู่บ่อยๆ จนคุณจะต้องเดินมันถึงเวลาแล้วมันอาจจะเป็น <coughs> มันอาจจะเป็นเวลามันอาจจะเป็นช่องทางของคุณที่ที่จะได้หลุดพ้นก็ได้นะจ๊ะ The Tower ในบางคน จบแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยในบางคนนะคะแบบว่าคุณอาจจะอยู่ในเวลานั้นมันเนิ่นนานแล้วอยู่ๆวันหนึ่งมันหลุดพรวมันพังมันถล่มทลายมันหนีกันออกมาจากตรงนั้นเลยแหละ อารมณ์นั้น ชีวิตก็มีความสุขดีในที่ของคุณคุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีความอดทนมีความมานะพยายามมีความบุกบั่นแล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบควบคุม control คนอื่น ด้วยอำนาจด้วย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 ตัวของคุณเองนะดูดีๆเนี่ยว่าคุณดูมีอำนาจ เพราะฉะนั้นอำนาจในการควบคุมคนเนี่ยอำนาจในการควบคุมคนเนี่ยทำด้วยหนึ่งการกระทำเอ่ยไปด้วยวาจาสองอาจจะทำอะไรไกลๆให้คนคล้อยตามให้คนทำตามหรือคุณจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่คุณเป็นคนรู้ฉลาดหลักแหลมและรู้ว่าอะไรควรบุกอะไรควรถอยอะไรควรรับ อะไรควรส่ง เก่ง strength เป็นคนเก่ง คุณอาจจะดีลกับราศีสิงห์ ราศีตุลอืม The Lover มีรักไหม มีรักเข้ามานะ มีรักเข้ามาแต่คุณไม่เอา เหมือนคุณก็ไม่เลือก คุณอาจจะโดนมาเยอะเจ็บมาแยะ แล้วก็เอาประสบการณ์ที่ผ่านมา มาเป็นบทเรียนสอนใจ ก็ไม่อยากไปอยู่ในรักที่เขาไม่เลือกเรา เหมือนคุณเองก็ เราดูเหมือนคุณเป็นคนที่ดูอีโก้สูงส่งมาก อืม ประมาณฉันก็มีอีโก้ ฉันก็มีดี ฉันก็มีศักดิ์ศรี แล้วก็ไม่อยากอยู่ในความรักที่ ที่เรารู้ว่าความรักนั้นมันถึงทางตันน่ะ คุณคิดได้ คุณรู้ได้ คุณจะไม่ด้อยค่าตัวเองกับ รักแบบนั้นเด็ดขาด อืม ถ้าเกิดเดินเข้าไปอยู่นะ ก็อาจจะเข้าไปไม่นาน ให้ดูสถานการณ์ คุณอาจจะดูสถานการณ์แล้ว คุณอาจจะประเมิน ประเมินกับสถานการณ์รักของคุณแล้ว แล้วดูมันไม่มีอนาคต ดูเราไม่อยากเจ็บ เขาเรียกเจ็บไม่นาน สองเหรียญ ช่วงนี้กลัวของเรื่องการเงินให้ระวังเรื่องของการเงิน การเงินเข้าซ้ายออกขวา อาจจะหมดเงินไปกับครอบครัว ครอบครัว บุตรบริวารลูกหลานพ่อแม่พี่น้อง The Hermit ช่วงนี้อยากอยู่เงียบๆคนเดียวค่ะ ไม่ได้อยากมีใคร เวลาใครมาจีบ เวลาใครส่งข้อความหา เวลาใครมายุ่ง คุณชัดเจน ชอบคือชอบ ไม่ชอบคือไม่ชอบ อาจจะตอบรับบ้าง แต่ ไม่คุยก็คือไม่คุย <laughs> ชัดเจนกับทุกๆคนที่เข้ามา คุณอาจจะดิวกับราศีกัน ราศีเมถุน เหมือนคุณเองอ่ะ มีโลกส่วนตัวสูงนะ ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวเป็นของตัวเอง มีความ friendly มีความ friendly ชอบเดินทาง แต่ว่า คุณอาจจะ บางครั้งคุณอาจจะมีโลกส่วนตัวที่สูงปิด ไม่ให้ใครเข้ามาล้ำย่ำกายได้ จะทำอะไรแต่ละอย่างต้องคิดต้องคำนวณต้องไต่ตอง อืม มันมีความรู้สึกหงุดหงิดในใจ ในตอนนี้ หรือในอารมณ์ช่วงนี้คุณอาจจะเกิดความหงุดหงิดในใจถึงความรัก มันอาจจะมีอะไรที่เป็นการตกตะกอนในความรู้สึก ยังตัดไม่ได้จากความรักครั้งเก่า ยังรู้สึกถึงอารมณ์ที่กักขังตัวเองอยู่ในความทรงจำ ไม่อยากทำอะไรอะไรอีกแล้วนะ แต่ว่าก็ยัง ออกมาจากความสัมพันธ์นั้นก็ออกมาแล้วแหละ แต่ว่าก็ยัง เขาเรียกว่าแบ่งรับแบ่งสู้ ไม่พร้อมจะเดินหน้า ไม่ถอยหลังอยู่นิ่งๆ เพื่อรอสถานการณ์ รออะไร รอให้มันใจของเรามันเยียวยาได้มากกว่านี้ก่อน แต่คุณมีความรู้สึกว่าในความคิดของคุณอ่ะ คุณขาดอิสรภาพ ใจของคุณที่ถูกกักขังอยู่ เหมือนเรา เรารักใครสักคนแล้วเรา เรายังคิดถึง เรายังคงหงุดหงิด เรายังคง เป็นความทุกข์กับเขา แต่คุณก็รู้ดีว่าในความรักครั้งนี้มันก็ไม่สามารถพัฒนาได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม ก็อยู่นิ่งๆ อยู่ตรงไหนหัวใจก็เจ็บอะ เจ็บน้อยลง มันจะเจ็บน้อยลง อารมณ์นั้น ช่วงนี้อารมณ์จะหน่อยๆหน่อย เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง มีความรู้สึกถึงอารมณ์หงุดหงิด เหมือนวัยทอง มันรู้สึกถึงมันนอยอ่ะ มันนอยกับชีวิต มันนอยกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณเบื่อเบื่อ มีคนมาหยิบยื่นไมตรีให้ก็ไม่เอา ไม่รับ ไม่เอา ไม่อยากได้ อยากอยู่นิ่งๆเฉยๆแบบเนี้ย อยาก อยากเป็นโสดแบบเนี้ย ถามว่าใจอ่ะอยากได้คนที่เข้ามาเติมเต็มไหม อยากได้สิ อยากได้ แต่ถ้าเข้ามาแล้วนำความเจ็บช้ำ นำความทุกข์ มาแล้วไม่จริงใจ มาแล้วบางคนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นคนที่เขามีเจ้าของแล้ว อืม มันก็ดูแล้วว่ามันก็ ไม่รู้ว่าจะ จะเริ่มต้นได้ยังไง จะพัฒนาได้อย่างไร อารมณ์ประมาณนั้น ใจยังนึกถึงคนรักเก่าๆอยู่นะคะ ในบางคน ในบางคนตัดคนรักเก่าออกไป บล็อกไลน์ บล็อกเฟซ บล็อกหัวใจตัวเอง แต่มันยังคงนึกถึง ยังคงอยู่ในความทรงจำเหล่านั้น ช่วงนี้ชีวิตมีความสุขดีค่ะ The Sun คุณอาจจะเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน บางคนมีชื่อเสียง บางคนเป็นครูบาอาจารย์ ชอบให้คำปรึกษา บางคนไปไหนพูดอะไรกับใครทำให้คนอื่นมีความสุข หรือคุณอาจจะโดดเด่นในงานของคุณ ไปไหนใครยกมือไหว้ ไปไหนใครรู้จัก ค่อนข้างมีความสุข The Sun นี้เป็นไพ่ Major Arcana ที่สุดยอดที่สุดในบรรดาไพ่ทุกๆใบ Major Arcana มี ยี่สิบสอง ใบ แต่ The Sun เป็นไพ่ใบเดียวที่ ทุกอย่างพร้อมสรรพ เพียงแต่ใจ ใจ เงินมีหน้าที่การงานดี ชีวิตมั่นคง แต่ใจที่ยังมีซอกเล็กๆในใจ ที่ยังโหยหาความรัก ที่ยังโหยหาการเติมเต็ม ที่ยังโหยหาใครคนหนึ่ง ที่จะเข้ามาสามารถที่จะ มันเหมือนกับอะไรอ่ะ มันเหมือนชีวิตเราดี ดีทุกอย่างอะ ยกเว้นไม่มีแฟน แต่ถ้ามีแฟนอีกสักหน่อย ที่มันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น รู้สึกกุ๊กกิ๊กได้ มันก็คงจะดีไม่น้อย อารมณ์นั้นค่ะ โอเคไหม นี่คือพลังงานของคุณค่ะ อ่ะ ไปกันที่คนที่คุณเคยรักละกัน คนที่คุณรัก เขาเรียกว่าเคยรักสิ เพราะว่าบางคนจบกันมาแล้วแหละ เนิ่นนาน คนที่คุณเคยรักค่ะ ชีวิตเขาเป็นยังไง คนที่คุณเคยรัก ชีวิตเขาเป็นไง The Lover รักเยอะนะคนเนี้ย เขามีช้อยเยอะ มีรักเยอะ รักที่เขาไม่ได้เลือก รักที่เขาอาจจะมีคู่เยอะ คนคนนี้มีคู่เยอะ อาจจะเป็นคู่มาจากชาติอดีต คู่ปัจจุบัน The World รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักในระยะทาง รักทางไกล คุณกับเขาจบกันมาแล้ว The Star คุณอาจจะดีลกับราศีกุม The Devil บาสธนู คุณอาจจะดีลกับธนู อ่ะ เขามีรักครั้งใหม่อีกแล้วค่ะ ชีวิตเขาเป็นไง เขามีรักครั้งใหม่เข้ามาเรื่อยๆ คนคนนี้ชอบในเรื่องของ สิบแปด บวก อ่า ชอบในเรื่องของเซ็ก เซ็กที่ดึงดูด ชอบในเรื่องของใครเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะชอบมีรักเข้ามาเรื่อยๆ เขาเรียกว่าแบบนั้น มีรักครั้งใหม่อีกแล้ว รักที่พัวพัน คนที่คุณไปดิวด้วยน่าจะมีเจ้าของแล้วค่ะ เขามีเจ้าของตัวจริง แล้วเขาก็มีโลกหลายๆใบ อาจจะมีความสัมพันธ์กับใครไปเรื่อย เปลี่ยนคู่นอน ชอบเปลี่ยนคู่นอน แต่จริงๆเขาอาจจะมีคนของเขาที่เป็นแม่บ้าน หรือคนของเขาที่เป็น เป็น เป็นคนข้างกายเขาอยู่แล้วน่ะ แต่เขาก็ค่อนข้างจะไปเปิดความสัมพันธ์กับคนหลายๆคน The Devil เป็นไพ่ของความลุ่มหลง หลงในกิเลส หลงในตัณหา หลงอะไร หลงไปเรื่อย เขาอาจจะชอบในเรื่องของ สิบแปด บวก เขาก็มีความสัมพันธ์ไปเรื่อย แต่เขาไม่ให้ความผูกพันกับใคร The Lover นี่คือไปเรื่อยๆ ใครเข้ามา ถ้าสามารถมี commitment สามารถจะไปต่อได้ไป แต่ถ้าไม่ไปก็ไม่เป็นไร เขามีรักครั้งใหม่แล้วค่ะ แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ผูกพันในใจไว้ มีเด็กๆเข้ามาเรื่อยๆ คนคนนี้ไม่ซื่อกับคนอื่น เป็นคนฉลาด หน้าตาดี ฐานะดี โปรไฟล์ดี มีความชาญฉลาด ไม่ว่าจะในคำพูดของเขา การหว่านล้อมคน คือคำพูดเนี่ยสามารถทำให้คนเชื่อถือได้ การกระทำคำพูดของเขาดูดี จนทำให้ทุกคนที่เข้ามาหลงไหล บางคนแต่ง บางคนหน้าตาหล่อเหลาทีเดียวสวยงามมากๆ และคำพูดคำจาดูเป็นคนจริงใจดี แต่ไม่ ในความจริงใจนั้นมีสิ่งที่หลอกลวง เพราะมีเจ็ดดาบอยู่ตรงนี้ อืม ชอบมีความลับกับคนอื่น ชอบทำอะไรลับหลังคนอื่น อ่า ตอนหน้าพูดหน้าอย่างหลังอย่างอะไรอย่างเงี้ย อืม รักเยอะด้วย เจ็บกับความรัก เจ็บกับทุกๆความสัมพันธ์ที่เข้ามาค่ะ เขาเป็นคนอ่อนไหวกับใครไปทั่ว ใครเข้ามาตราตรึงใจก็อ่อนไหวไปหมดละ มีความรู้สึกอ่อนไหวกับคนนู้นคนนี้ ยกเว้นกับเมีย เพราะเมียเนี่ยน่าจะไม่อ่อนไหวแล้ว แต่เขาไม่ เขาไม่ได้ทิ้งนะ เขาอยู่กับครอบครัวนะ โอเคไหม อ่ะ เรามาดูคอนเทนต์กัน เรามาดูคอนเทนต์กัน หัวใจของเขายังมีเราอยู่ไหม ในหัวใจของเขาค่ะ ยังมีเราอยู่ไหม ยังเศษเสี้ยวหนึ่งของหัวใจที่เขาอยู่ตอนนี้เขายังมีเราอยู่บ้างไหมคะ เขายังมีเราอยู่ไหม The Temperance คุณอาจจะดีลกับราศีธนู หัวใจของเขายังมีเราอยู่ไหมเขามีครอบครัวค่ะ เขา balance ชีวิตอยู่กับครอบครัวการวางแผนกับชีวิตครอบครัวคนนี้อาจจะมีลูกแล้วด้วยแล้วก็เขาเน้นเน้นย้ำหรือจริงๆโฟกัสกับเรื่องครอบครัวเป็นหลัก เรื่องรักเป็นเรื่องรองค่ะ สี่คนคนนี้คนคนเงียบๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงออกเย็นชาเฉยเมย ถ้าเขาอยากแสดงออกเขาแสดงออกเองแต่ถ้าเขาไม่อยากแสดงออกไปง้างปากให้เขาเขาก็ไม่พูดเป็นคน ชอบนิ่งๆลุกดีคีบลุกลุกดีอืม The Sun โอ้ชีวิตเขามีความสุข The Sun ชีวิตเขาก็มีพร้อมทุกอย่างมีครอบครัวที่อบอุ่นมีหน้าที่การงานที่ดีมีฐานะที่ดีที่มั่นคง นะ The Sun มาแบบนี้ชีวิตดีๆอ่ะอืม ชีวิตของเขาดีมากๆชีอ่าเขาหัวใจของเขายังมีคุณอยู่ไหมยังมีเราอยู่ไหม เขาส่องคุณอยู่ถ้าส่องได้นะถ้าเกิดในกรณีที่ไม่บล็อกกันเขาส่องคุณอยู่และเขาตั้งกำแพงใส่คุณด้วยนะอืม เขาก็เสียใจเหมือนกันจากอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้คุณต้องเสียใจหรือก็เสียดายคุณเหมือนกันจากอดีตที่ทำที่ผ่านมาทำให้คุณจากเขาแยกจากกัน ยังมีคุณอยู่ไหม Ace of Pentacles ช่วงนี้โฟกัสงานเงินค่ะต้องการเงินก้อนโตๆ น่าจะมีการก่อสร้างน่าน่าจะเอาเงินไปทำอะไรเกี่ยวกับบ้านหรือได้เงินมาจากการขายบ้าน เงินมาจากขายที่ดินทรัพย์มรดกเช่าบ้านอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นคนมีความคิดเป็นคนมีเหตุผลใช้สมองมากกว่าใช้หัวใจนำทางในเรื่องของการใช้ชีวิต Page of Pentacles ไม่น่าจะมีหลงเหลืออยู่แล้วมั้ง นั่นแหละมีค่ะยังพอมีที่จะหลงเหลืออยู่บ้าง การเดินจากมานั้นมันจากกันมาไกลแล้วบางคนไม่ได้พูดไม่ได้จากันนานมากแล้ว ถามว่าคิดถึงไหมยังเป็นความคิดถึงอยู่ในใจลึกๆเลยลึกมาก ยังมีความคิดถึงอยู่ตรงนั้นแต่ว่า มันน้อยมากแล้วนะสิ อ่า Six of Cups คิดถึงสิ ยังมีความคิดถึง ช่วงนี้อาจจะอยู่ๆวันหนึ่งเขาอาจจะ อยู่ๆก็นึกถึงเรื่องราวเก่าๆระหว่างเราสองคนรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักในระยะทางหรือรักต่างวัยแล้วก็ รักต่างชาติต่างภาษารักทางไกล คุณกับเขาอาจจะมีฐานะที่แตกต่างหรือรักเก่าที่บ้านเกิดแฟนเก่าคนเก่าเพื่อนเก่าได้หมดคิดถึงค่ะรู้สึกคิดถึง เรื่องราวเก่าๆระหว่างเรา แต่ว่าเขาเองเขามองว่าคุณคงไปไกล มากแล้ว เพราะการที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารแล้วเขาก็รู้ว่าคุณอยู่ได้คุณแข็งแรงดีโดยที่ไม่มีเขาแล้ว เขาก็เหมือนกันเขาก็อีโก้สูงคุณก็อีโก้สูงอีโก้จัดเต็มด้วยกันทั้งคู่เหมือนกัน สามถ้วยคงเป็นเรือไว้แค่กัลยาณมิตรที่ดีค่ะ สามถ้วยเขาเห็นคุณไปรันล้าปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงมาเหรอถ้าเขาเห็นได้เขาก็เห็นคุณว่าคุณก็มีความสุขดีหรือว่าคุณอาจจะอยู่ในหมู่เพื่อนฝูงยังอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันยังอยู่ในหมู่เพื่อนฝูงของเขาที่ยังวนๆเวียนๆที่สามารถเห็นกันได้คือไม่ได้ขาดกันนะไม่ได้ขาดกันแบบไม่ได้ข่าวข่าวไม่ใช่แบบนั้นอาจจะยังอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันที่ทำงานเดียวกัน เพื่อนร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ คงหลงเรือไว้แค่กัลยาณมิตรค่ะอืม The Death มันคงจบแล้วระหว่างเรา ตัวเขาเองก็มีคนใหม่ๆเข้ามาค่ะ เก้าถ้วยเนี่ยมีความลับเยอะแล้วก็ยังมีคนใหม่ๆเขาเริ่มต้นกับคนใหม่ๆของเขาแล้วถามว่ายังคิดถึงไหมมีบ้างในบางครั้งมีบ้างแต่ว่าไม่ได้คิดจะกลับมาไม่ได้คิดจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่คิดแต่จะเดินหน้าไปกับคนที่เขาคิดว่าเข้ากับเขาได้คนที่ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นได้ตลอดเวลาคนคนนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายรักเพศเดียวกันได้ เขาเอ่อเขาเป็นคนหวั่นไหวกับสิ่งที่เข้ามาล้อมรอบตัวคนนู้นมาก็ใช่คนนี้มาก็เอาลักษณะแบบนั้นด้วยความเป็นเขาเนี่ยนี่คือนิสัยต้นตอของนิสัยที่แท้จริงเป็นคนเจ้าชู้อยู่แต่เจ้าชู้เงียบเจ้าชู้แบบมีฟอร์มเจ้าชู้แบบมีสไตล์นะคะมีอยู่บ้างที่เขาคิดถึงแต่ก็ไม่ได้คิดจะเริ่มต้นใหม่ เขาแค่คิดว่าเออเสียดายเหมือนกันที่วันหนึ่งเราเคยมีอยู่เสียดายเหมือนกันที่เขาทำอะไรให้ความสัมพันธ์นี้มันแย่ลงแต่ว่าเขาเดินไปข้างหน้าเขาไม่ได้คิดว่าจะกลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่อีกแล้วโอเคไหมจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ